น้ำต้นอะไร
กินดิ
ต้นอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้นั่น
ครับทำขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะครับ Making the the soup, chicken feet soup with the eat with rice noodle. อันนี้เครื่องเทศทั้งหลายนะครับ all the spices. แกะปลาโขลกนะครับ
แต่รอบนี้จะไปไหวหรือเปล่า
Use the tilapia to make the curry.
รอบ
ใส่ปลานิลนะครับโขลกด้วยปลานิล
จามดานิด รอบนี้จะไปไหวไหมกินข้าวเถอะก้างมาเอาเอาไปดู
ดูแล้วจากตรงนี้ข้างบน
มันไปชอบก้างกินไปเจอก้างแม่ติดคอตายมันใช้มือแล้วก็ค่อยบี้ดูแกะใส่กระมังก่อนนะแล้วก็ค่อยบี้ลงครก
แกะ
เนี่ยเอาใส่กระมังไปก่อนเนี่ยค่อยเอาเนื้อแกะแกะลงมังเวลาจะใส่ครกก็ดูที
แกะตรงนี้เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเยอะเดี๋ยวแกะไป
นี่ไงเอาเนื้อแกะเนื้อแกะลง
ถ้าถ้าเขากลับไม่ทันบ่ายสามครึ่งนิลีนะสี่โมงเย็น
โอ้แต่ก็ไม่ทันจะทันที่รับที่ลีนหรือเปล่าวะก็ไปรับมั้ง
ใครจะไป
ใครไปรับอ่ะ
อีโต้
เลยนี่ลีนไปเลยฮะ
เขาก็ไม่ทันแต่มั้ง
ไม่ทันหรอกกันหาทำขาวขาวกันกลับมาเอานี่แล้วมาวางน้ำเย็นอีกไหนจะเอายาไหนจะไปเสียค่าไฟไม่ทันอะไรนี่จะสามโมงมั้ง
เขาถึงไหนแล้วตอนเขาโทรมา
ไม่รู้ไม่ได้เขาจะมีเขียน
เขาโทร หรือเขาโทรมาเบอร์ป๋าเพราะว่าหนูแต่หนูใส่เบอร์ป๋าไปนะ
ใส่เบอร์ใครไปล่ะ
เอ้ยใส่เบอร์มะดิเบอร์ป๋าไม่ใช่
เปล่าถ้าเขาไม่บอกเก็บปลายทางเขาก็เขียนไว้ที่กล่อง ด้วยว่าเนื้อเขาจะมาย่างไหมไอ้มาร์คจะกินเนื้อย่าง มามาตั้งวันอาทิตย์แล้วอยู่บ้านเนี่ย
อืม
เขาเขาวันนั้นที่เขาเล่าในในวีฟังอะ
ผักนะครับ
ตอนเช้ากินข้าวมันจะมีข้าวเย็นใช่ไหมไอ้พ่อพ่อแม่แม่ลูกน้องๆมากินข้าวเย็นกันก่อนพอมันรู้ว่าข้าวเย็นหมดโอ้ยหิวข้าวแล้วว่าอย่างเงี้ยพอข้าวเย็นหมดแล้วไงกินข้าวร้อน
อืม
อ่าไปโรงเรียนที่มันไม่กินเพราะอะไรมันไม่กินข้าวเย็นข้าวเย็นแล้วมันไม่กินมันจะกินข้าวร้อนๆอย่างนั้นนะโอ้ยมันงั้นมันก็อ้วน
เอาข้ามตากแดดดีบอกมัน
อย่างนั้นมันก็เออ
มารยาท
นี่คนอื่นไม่พูดดีๆวันนั้นนี่ล้างมือล้างไม้อยู่บนเก้าอี้เรากลัวจะตกเก้าอี้ที่ล้างมือตรงก๊อกอ่ะบอกนิดลงได้แล้วพูดดีๆที่ไปว่าอย่างก็พูดดีๆบอกคนนี้ก็พูดดีแล้วให้ลงว่างั้นกลัวมันจะตก
เสียงดังใส่
แหมพูดดีๆว่าอะไรพูดดีๆ
เสียงดังใส่มัน
ไม่รู้มันเอามาจากไหนพูดดีๆเขาไม่ชอบเสียงดังบอกนิดไม่ชอบเสียงดังนะไม่ชอบเสียง
เดี๋ยวให้ดูได้ใกล้ๆนะครับ I show you guys close up.
ดังที่มันแหกมาหอยร้องก็ดังแล้วก็ถามเนี่ยมะไปไหนแม่แกก็บอกแหละนอนอยู่ในห้องกีอ่ะมันก็เดินเข้าไป
อืม
มันยังจำไม่ได้อีกนะ
เอออยู่ในห้องกีมันจะไปไม่ให้เรา
เตานู้นแก๊สหมดนะครับ เลยต้องมาทำเตานี้นะครับ The other one, the gas run out, so I have to use this stove. ถึงเวลาใส่ปลาร้าแล้วนะครับ
อร่อยไหมลูก
Time to put the fermented
เห็นรีวิวดีแบบว่าเด็กอยากจะนั่งเพราะว่ามันสวย
fish.
ไม่เอาหยุดเห็นมันพูดมันสั่งมาแล้วทำไมมันใหญ่พ่อมีไม่เห็นได้แดกเลย
เฮีย โอ้ย
ของจีนมันสั่งปีนี้ได้ปีหน้าเปล่าวะ
อืมอร่อย
คันที่ เท่าไหร่แล้วว่าเข้าวันนี้ที่ที่
A bit more.
สาม
ที่สามที่สี่วะ
สาม
เหรอ
สี่
คันที่สี่แล้วได้กี่กล่องแล้วน่ะ
Okay.
คันที่สี่นะ
กันสี่ได้
Okay. Leave it a few minutes, then finish. เดี๋ยวไว้สองสามนาทีนะครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ Already finished.
ครับนี่ก็เสร็จแล้ว Already finished, time to eat. อร่อยมากเขาบอก Smith taste so good. อืม
ไปไปนู่นก็ไปทำตั้งหม้อกินไปกระจาย
อืม
ปลานินปลานิน อ๋อ จะพูดดัง ไม่รู้
จะไปไหน
เดี๋ยวโต้ก็มา
อืม
โชตีอยู่โต๊ะ จะไปไหน
ก็ไปซื้อของหยิบที่ช่วยหน่อย ก็ไปซื้อของอย่ามา
จะว่าเหรอ
ถ้า
ว่าจะไหน
ก็ไปซื้อของ
นี่ได้แล้วนะนะ
อืม
นี่นี่
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ชี เอาเหยียบ อุ้ย ยิง
เดี๋ยวต้องไปเก็บมะขามก่อนจะแดดร่มแล้วมั้ง ตากเอาไว้
จะจะไปห่ออันนี้ด้วย
มะขามหวาน
กิโลเป๊ะเลย กิโลเป๊ะเอาใหม่นิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม
เอาใหม่เนี่ย
เดี๋ยวซื้อไปถุง
ลีนอย่าเอาไปเล่นทั่วเอา
นิดเดียว
อืม
ไว้ไปให้น้องเข้าห้องน้ำหน่อยเดี๋ยวหักก่อน
โอ้เมื่อกี้มันนั่งกดที
อืม
นี่ สุยะเนี่ยก็จะทำบุญบอกทำทีเดียวพร้อมกันเลย
อืม
แล้วสั่งไอ้นั่นข้าวหมกสักห้าโล
เนี่ยนี้ กิโลเป๊ะ
แล้วต้มซุปก็สักหน่อยพอแล้วเดี๋ยวหาของหวานสักหน่อย
นี่ ดู มันนั่ง
เดือนหน้าเดือนหน้า
แบบนี้เหยียบแบบนี้เนี่ยหนูเหยียบแบบนี้เหยียบขึ้นอ่ะ
โอเค
เอาเนี้ยไปอ่ะของของ
See you guys next video. ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ Don't forget to subscribe me on OnlyFans, okay? All the nudity stuff in there.
ไปป่ะ
ได้ไปเพราะได้พันมาเถอะ ไปแป๊บเดียว
ป๋าเบื่อไปทั้งวัน
เดี๋ยวนี้ได้ในร้อยได้ป่ะ
มันได้เบี้ยเลี้ยงร้อยบอกมันไม่ได้ให้ป๋านี่
รถไฟ เล่นตุ๊กตาได้เลย
เรื่องว่าเขาติดเครื่องกันไม่ได้
ไป ก็
เลยไม่ซื้อกัน
ไป ไป
อ่ะเดวีก็เอาข้าวมากินเขาไม่กินในนั่นเขาไม่กินขนมจีนก็กินข้าวเดี๋ยวสุกแล้วก็กินกับข้าวเลยเนี่ย
เรือหันตูดมาเลยนั่งลงนั่งลง
ไอ้มิกยังไม่แน่ใจว่าป๋าติดเครื่องได้
เพราะว่าเนื้อมันเป็นแบบว่ามันเป็นท่อนยาวๆใช่ไหมต้องผ่าตาม
พอซื้อมาข้างในมีเลยรถไถ
ผ่าสอง
คนยังเข้าอยู่ได้ทั้งคนเห็นรถผู้ใหญ่อะ
นะหมาย
เรือมาเป็นรูข้างในรูขนาดเนี้ย
แล้วแล้วของ
คนยังเข้าไม่ได้
ของผู้ใหญ่เขาเขาไม่ผูกแล้วเหรอรถเขาน่ะ
เห็นไหมตอน
หมดสภาพแล้วมั้ง
ราง
มันมันไม่ผูกมาแล้วเหรอ
ที่
ไม่ไม่ผูกแล้วมั้งแต่
ที่เนี่ย รูขนาดเนี้ย
สูบติดแสนตาย
ใครพูดวะ
เขาจะพักโทษให้
เหมือนกับว่า
อยู่ในนู้นเอ่อทำตัวดีอย่างเงี้ย
ทำหน้าที่แม่ซะหน่อย
เออก็ไม่ไปนะ
เขาไม่ไป
ทำไมวะลูกเขาเองน่ะ
แล้วมันจะเอารถใครไปอ่ะ ตอนนี้ตังค์มีป่ะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นใครพูดวะ
คุยกันนี่เห็นรู้
มีรถอ่ะรถกระเตยเขาก็ไปได้